เฮ้อ มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลยได้ตำแยแมวอีกแล้วครับ โน่นคนโน้น คนโน้นไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด พี่ปอนอยู่ในห้องพี่ปอนกินในห้อง โอ้ มีความสุขจังเลย ได้ตำแยแมว สองมือเลยเหรอลูก อ๋อปอนมาหาแม่ปอนมาหาแม่มา ซ้ำๆซ้ำๆก็กินอร่อยเลยเหรอลูกตำแยแมวอุ้ยดูเทาๆสิเนี่ย เทาๆสิเนี่ย ใช้มือยกเลย ใช้มือยกเลย อร่อย โอ้โหคนนี้อาการหนักกว่าเพื่อน คนนี้อาการหนักกว่าเพื่อนเลยครับ นี่ใครอาการหนักกว่ากัน มาดูว่าใครจะอาการหนักกว่ากัน อ้าวแม่ว่าคนนี้น่าจะอาการหนักเดี๋ยวดูพี่หมูสิพี่หมูหนักไหม พี่หมูหนักไหม อ่ะพี่หมูอาการหนักไหมลูกอาการหนักไหม เอ้ยแม่ไปไหนมาไหนก็ต้องตาหาเก็บตำแยแมวให้ลูก เก็บตำแยแมวให้ลูกกิน อ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้โหใช้สองมือเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยครับโอ้โห ใช้สองมือถือด้วยเก่งมากเลยลูก เก่งที่สุดเลย เก่งมากเลยครับลูก เก่งมากๆเลย อ่ะน้ำตาลอยู่นั่น น้ำตาล อ่ะ มันไม่จับภาพ โฟกัสอ่ะ น้ำตาลเก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยดูนั่น อ่ะพี่หมูว่าไงลูก โอ้ยล้มตึ้งเลย <laughs> ล้มตึ้งเลย ล้มตึ้งเลย ล้มตึ้งเลยเหรอลูกโอ้โห อ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีใครโอ้ยนั่งตึ้งเลย โอ้โหไม่สงสารตัวเองเลยเหรอลูก ฮะ ตายแล้วดังตึ้งเลย กูโดดอย่างแรงเลยเมื่อกี้ พี่หมู โอ้โหมีความสุขเหลือเกินลูก มีความสุขมากมาย ไปดูสามสีดูท่าสามสีดูท่าสามสีใครอาการหนักที่สุดในกลุ่มนี้ ให้ดูเอาแล้วกัน FC ขอคำตอบ FC แล้วกันว่าใครอาการหนักที่สุด ใครที่อาการหนักที่สุด พี่หมูหรือสามสีหรือข้าวต้มหรือเทาๆส้มๆน้ำตาล ใครอาการหนักที่สุดครับ โอ้โห ดูเขาได้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนไง สองหนึ่งสาวกับหนึ่งหนุ่มเนี่ยได้ต้นใหญ่กว่าเพื่อน ดูเขากิน อ่ะจ้องหน้ากัน จ้องหน้า อ่ะอันนี้ก็ไม่เบา อันนี้ก็ไม่เบา อาการแต่ละคนอ่ะ แต่ละคน เอาดูกันดูกันหนักๆทั้งนั้น หนักๆทั้งนั้น เอา แต่ละคน เอาสิเอาสิเอาสิหัวทิ่มหัวตำกันเข้าไปเอา ดูเอานะครับ FC ให้บอกแม่ทีว่าใครอาการหนักกว่าเพื่อน อ่ะคนนี้ว่าไง ว่าไงครับโอ้โหดูน้ำตาลเอาแต่ละคนเอาดูแต่ละคนเอาดู แต่ละคนเอาดูเอาดูเอาครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามช่องพวกหนูครับผม สวัสดีครับ